สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่มีคนถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าเพราะเหตุใดนะครับ เวลาเรานึ่งก้อนเนี่ยมันจะต้องมีก้อนที่มีน้ำเข้านะฮะมีน้ำเข้ามันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งแหละที่น้ำจะเข้าก้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการนึ่งแบบถัง 200 ลิตร หรือว่าการนึ่งแบบคลุมผ้าใบ หรือว่าเป็นเตาประเภทไหนๆก็แล้วแต่ มันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเกิดอาการน้ำเข้าก้อนนะครับ ถ้าสมมุติเราทำก้อนนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ก้อนที่เราทำเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอาการของน้ำเข้าก้อน พอน้ำมันเข้าไปแล้วเนี่ยปัญหาที่จะตามมาก็คือในก้อนเราเนี่ยจะขาดออกซิเจน เพราะว่าน้ำในก้อนเนี่ยมันเยอะนะครับ พอน้ำมันเยอะออกซิเจนในก้อนมันน้อยนะครับ แบคทีเรียตัวอื่นก็จะทำงานนะฮะแบคทีเรียที่ทนความชื้นมากกว่าเชื้อเห็ดก็จะทำงานพอไอ้แบคทีเรียตัวนี้มันกินนะครับ เชื้อเนี่ยอาจจะเดินมาได้อยู่ อาจจะเดินมาได้ประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเราวางนอนแนวนี้อย่างนี้ที่เปียกนะเราวางไว้แบบนี้ ความชื้นที่มันอยู่ในก้อนเนี่ยก็จะมากองกันอยู่นี้นะครับไอ้เจ้าส่วนตรงเนี้ย ก็จะมีแบคทีเรียเต็มเลยนะครับ พอแบคทีเรียเกิดขึ้นนะครับ เชื้อเห็ดก็จะเดินไม่สุด แล้วก็มันเดินครบอายุปุ๊บ ถามว่ามันออกได้ไหม มันก็ออกได้นะครับ แต่ให้ผลผลิตที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับเรานั่นเองนะครับ แล้วปัญหาแบบนี้เราจะแก้ยังไงนะครับ ไม่ว่าเราจะนึ่งเตาประเภทไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาลูกทุ่ง เตาล่องหน เตาเหล็ก เตาคุมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มักจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ วิธีการแก้นะครับ ก็จะมีวิธีการแก้แบบง่าย ๆเลย นั่นก็คือ อาจจะใช้จุกประหยัดนะครับ จุกประหยัดก็จะมีด้วยกันอยู่ 2-3 ประเภทเดี๋ยวผมวางก้อนก่อนประเภทแรกก็คือแบบฝาทึบนะครับ ฝาทึบแบบนี้เราจะใช้เข้านึ่งนะครับ พอเรานึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนเป็นใส่สำลีแบบนี้ หรือว่าจะใช้จุกประหยัดที่มีสำลีแบบนี้เพื่อให้อากาศเข้าไปในก้อนได้นะครับ ถ้าเราใส่แบบนี้ไปบ่มนะครับ อากาศจะเข้าไม่ได้เชื้อจะเดินไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้กันน้ำเข้าก้อนได้ 100% ทุกก้อนนะครับ รับประกันว่าไม่มีน้ำเข้าก้อนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็อาจจะมีความชื้นที่หน้าสำลีบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนแบบนี้ก็เช่นกันก็กันน้ำได้นะครับ แต่แบบนี้คือเราต้องมานั่งปิดสกอตเทปแบบนี้เองนะครับ นี่ก็คือวิธีการแก้แบบ กันน้ำเข้า 100% เลย แต่หลายๆคน อาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ เราทำแบบใส่สำลีเฉยๆอ่ะแล้วเราจะแก้ยังไง ถ้าเราไม่มีฝาพวกนี้เรา ที่ฝาไม่มีไม่ได้ใช้เราจะแก้ยังไง วิธีการแก้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นถัง200ลิตรอ่ะเป็นเตาลูกทุ่งนะครับ ให้เราเอาผ้านวมครับผ้านวมหนาๆมาชิ้นหนึ่งนะครับพอเราก้อนเทินขึ้นไปเสร็จนะครับแล้วเอาผ้านวมคลุม ห่อเลยครับห่อให้รอบก้อนเลยนะครับแล้วค่อยเอาพลาสติก มัดรัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า <coughs> การที่นะครับน้ำมันเข้าเนี่ยเวลาเราตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ ในถัง ในเตาเราจะตั้งแนวนี้อยู่แล้วคงไม่มีใครคว่ำลงอย่างนี้ถูกไหมครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นน่ะน้อยน้อยมากที่จะทำแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งแบบนี้นะครับถ้าเป็นเตาแบบคลุมผ้านะครับมันจะมีส่วนโค้งของเตา เวลาเรานึ่งพองเสร็จแล้วใช่ไหมครับเตามันจะโค้งขึ้นนะครับถ้าเป็นถัง200ลิตรไอตัวพลาสติกเนี่ยมันก็จะโค้งขึ้นเช่นกันเวลามีแรงดันปุ๊บจากที่มันแบนๆปุ๊บมันก็จะดันจนป่องโค้งนะครับพอดันจนป่องโค้งปุ๊บ ไอน้ำเนี่ยที่เราต้มนะถัง200ลิตรไอน้ำที่เราต้มก็จะลอยขึ้นไปเกาะอยู่ที่พลาสติกด้านบนนะครับรวมตัวกันณจุดใดจุดหนึ่งของพลาสติกนะครับ แล้วพอรวมตัวกันเยอะๆก็หยดลงมา หยดลงมาเสร็จแจ็คพอตไอ้ตรงนี้ตั้งอยู่ตรงที่รูน้ำเข้าพอดี ก็หยดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จนก้อนนี้เกิดแฉะกว่าคนอื่นเขา ปกติสมมติเราทำก้อน8.5 ขีดถึง9ขีด ก้อนนี้ที่ไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยที่เดินเละๆเนี่ยนี่1โล1ขีดนะครับส่วนก้อนนี้เชื้อยังพอเดินได้อยู่ ก้อนนี้ตัวนี้น้ำหนัก1กิโลนะครับก็แสดงว่าความชื้นในก้อนมีผลต่อการเดินเชื้อแบบชัดเจนเลยเพราะฉะนั้น ถ้า มันมีอาการแบบนี้1ไม่ว่าจะเป็นเตา200ลิตร ไอตัวเตาลูกทุ่งหรือว่าจะเป็นเตาพลาสติกคลุมนะครับ หรือว่าจะเป็นเตาเหล็กเตาเหล็กนี่ต้องหาวิธีนะฮะผมก็เอาผ้านั่นนะคลุมข้างบนได้เหมือนกันคือเอาผ้านวมนะครับวางคลุมข้างบน คลุมตะแกรงเหล็กไว้นะครับเพื่อที่ให้ไอ้น้ำเนี่ยพอเวลามันระเหยเข้าไปมันจะถูกผ้าตัวนี้ซับนะครับซับเอาไว้ไม่ให้มันโดนไม่ให้มันหยดลงในก้อนนี้โดยตรงนะครับมันก็ป้องกันไม่ให้น้ำเข้าก้อนได้แต่ ถ้าเราต้องการที่จะไม่ให้เข้าแบบ 100% เลยก็คือต้องใช้ฝาที่มันปิดสนิทแบบนี้น้ำก็จะไม่เข้าก้อน1น้ำข้างนอกจะไม่เข้าข้างในน้ำข้างในก็ไม่ระเหยออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าไอ้น้ำเนี่ยที่หน้าก้อนเนี่ยจะไม่แห้งมันจะไม่สูญเสียเพราะความร้อนมันจะระเหยออกไปเพราะความร้อนแต่ถ้าเราปิดไว้อย่างเงี้ยน้ำมันก็จะมาคาอยู่ที่ฝาเนี่ยหน้าก้อนเราก็จะไม่แห้งนะครับทำให้เวลาเราหยอดเชื้อเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอาการน็อกหน้าก้อนนะครับ คนที่ถามผมมาเนี่ยเขาบอกว่าเขานึ่งถัง200ลิตรแล้วเป็นทีเยอะ 10-20 ก้อนนะครับเพราะฉะนั้น ทีนี้ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้1คือจะใช้ฝาก็ได้ หรือว่าจะเอาผ้าเนี่ยคลุมทับ เป็นผ้านวมเนี่ยคลุมทับก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันไอน้ำไปสะสมอยู่ข้างบนนะครับ โดยเฉพาะถัง200 ลิตรเนี่ย น้ำเนี่ย มันไปไหนไม่ได้เลย มันจะมีรูออกนิดเดียวนะครับ คือน้ำที่เราต้มข้างล่างเนี่ยจะวนเวียนอยู่ข้างในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราปิดเตาแล้วเราไม่ยอมเปิดพลาสติก น้ำก็เลยควบแน่นแล้วไปหยดลงในนี้ไม่ใช่นะครับ จะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการนึ่งแล้วนะครับ การจะเปิดเตาช้าหรือเร็วไม่ได้ส่งผลสักเท่าไหร่นะครับ มีผลน้อยมากนะครับ แต่สิ่งที่ส่งผลจริง ๆ ก็คือ ปริมาณไอน้ำในเตาเนี่ยมันเยอะ ปริมาตรของเตาก็ไม่ได้ใหญ่ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้กระจายไปไหนเลย พอมันขึ้นไปค้างเสร็จมันก็หยดลงมานะครับ แล้วก็มาเข้าก้อนเรานั่นเองนะครับ นี่ก็คือนะครับวิธีการแก้ไขนะครับ น้ำเข้าก้อน ซึ่งก็จะเป็นเกือบ ทุกๆเตานะครับ แต่ถ้าเกิดเราแก้แล้วนะครับ ก็จะเป็นส่วนน้อย อย่างของผมเนี่ยบางทีอาจจะเป็น1 ถึง 2 ลูก 1,000 อาจจะเจอแบบนี้1 ถึง 2 ลูกนะครับ ถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ก็ลดปัญหาเรื่องก้อนที่มันเสียเพราะน้ำเข้าไปได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะฮะเพื่อที่จะได้เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ ใครยังไม่กดติดตามทางด้านนี้กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้มีทริคอะไรต่างๆ เหล่านี้มาแนะนำกันอีกนะครับ ส่วนใครอยากได้ก็ด้านล่างนี้เลยครับ มีลิงก์ของ Lazada Shopee นะครับ ก็สั่งไปลองเพาะดูได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ